สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่วงรองลุยสวนกับคู่หูมหัศจรรย์และหญิงเกษตร ของบริษัท World Class Innovation ค่ะ วันนี้ดิฉันมากับอาจารย์สหภาพกาญจนหิรัญพลแล้วก็
ครับสวัสดีครับ
ที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ค่ะท่านธนาดีการค่ะ
ครับ ผมธนาธิการครับ
วันนี้เรายังอยู่ที่อำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักกันนะคะ กับเจ้าของสวนตัวจริงเสียงจริงค่ะ ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรามาเป็นระยะเวลา
ค่ะ
สองปีแล้วนะคะ
สองปีค่ะ
ไปรู้จักกับเขาเลยค่ะ
<laughs> ชื่ออัญชันนะคะ
ที่อยู่
อืม
ค่ะ แล้วที่นี่ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านอะไรคะบ้าน
อ๋อหมู่สองค่ะ ตำบลน้ำเป็น
บ้าน ตำบลน้ำเป็น
อำเภอเขาชะเมา
อำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองค่ะ
จังหวัดระยอง
รู้จักกับผลิตภัณฑ์เรามากี่ปีแล้วคะ
ก็เพิ่งจะเข้าปีสองนะจ๊ะ
อันนี้เข้าปีที่สอง แล้วก็ตอนนั้นก็คือมี
ก็ตัวแทนก็แล้ว
มาแนะนำใช่ไหม ตอนแรกเลยเนี่ยกล้าเปิดใจใช้ไหมคะ
อ่า
ก็ยังอ่ะ ปีแรกก็ใช้นิดนึงค่อยๆ
นิดนึง ใช้ใช้นิดนึงนี่ใช้ยังไงคะนิดนึง
<laughs> ก็ใช้ห่างๆอ่ะ
อ่า
อ่าพอมาปีนี้เดือนสองก็สิบวันครั้งอะค่ะ
กี่วันครั้งคะใช้ห่างๆอ๋อคือใช้ห่างคือสิบวันครั้ง
อ่าอ่าอ่า
อืม
แล้วใช้ยังไงคะสิบวันครั้งเนี่ยกี่ซอง
ก็ใส่เขาเลยใส่กระป๋อง
อืม
แล้วก็ตักส่วนเท่ากัน
อ๋อก็คือน้ำหกร้อย
<laughs> สามโมงใช่ สามโมง
น้ำหกร้อยนี่คือใช้ชุดหนึ่งเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อซึ่งปกติ
อันนี้ก็เฉลี่ยเป็นสามโมงไปเลย
อ๋อซึ่งปกติแล้วก็ชุดหนึ่งเนี่ยเขาจะใช้กันน้ำพันลิตร
แบบนี้ใช้แบบนี้ ห้า ใช่พันลิตร
อ่า
อ่าที่นี่ก็คือแบบว่าเอ้ยไม่มีเวลาจะพ่น
อ่า เขาว่า <laughs> พ่นห่างหน่อยอ่า
เอาเลยน้ำหกร้อยซัดเลยหนึ่งพันเลย
อ่า
หนึ่งพัน
เข้มข้นนะคะ
เฉลี่ยเท่ากันเลย
เข้มข้นอยู่นะคะอ๋อ
ใช่ค่ะ อืม
แล้วก็ทำไงคะพ่นใบ
ชนใบก็พ่นอ่า
เออ อ๋อฉีดใบนะคะ
ฉีดทั้งใบทั้งดินรวมๆกันไป
อ่าอันนี้ทุเรียนเป็นทุเรียนอะไรบ้างคะที่นี่
เรียนหมอนทองอย่างเดียวเลยค่ะ
หมอนทองแต่นี้เอ่อจำนวนกี่ต้นคะที่เห็นอยู่นี่
ค่ะ ก็สองสองร้อยต้นค่ะ
สองร้อยต้นแต่นี้อายุกี่ปีบ้างคะเนี่ย
เพิ่งจะสี่เพิ่งจะสี่ปีเองค่ะ แล้วก็
อันนี้ครบสี่ปีไปยังคะ
เอออีกอีกเดือนหนึ่งสองเดือนเนี่ยครบ เดือนพฤษภาเนี่ยครบสองเดือนอ่า
อ๋อ อ่าพฤษภาถึงจะครบ
อ่า
สี่ปี
สี่ปี
แล้วเมื่อกี้ที่เราเดินดูกันก็เห็นมีลูกแล้วอะค่ะสี่ปี
ค่ะ
ยังไม่เต็มไม่เต็มสี่ปีเลยแล้วก็เลยปล่อยละปีนี้เป็นปีแรก
ใช่ค่ะ ปีแรก ปีแรกเลยค่ะ
อ่าแล้วก็มีแต่ว่ายังยังมีลูกไม่ทุกต้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คือยังไม่ได้ทำสารไม่ได้อะไรเลย
ยังยังเลยค่ะ
คือปล่อยธรรมชาติเลย
ใช่ค่ะ
แล้วเปิดตาดอกด้วยหรือเปล่าคะ
ก็ฉีดก็ฉีดฉีดฉีดไปเนี่ยก็เปิดตาดอกก็ฉีดอย่างนี้ไปเลย
อ๋อมีมีฉีดยังไงเข้มข้นยังไงบ้าง
อ่า ก็ สูตรเดินแบบเดียวเลย
อืม
ฉีดแบบเดียวเลย
อ๋อฉีดแบบเดียว
<laughs> เดียวเลย
ยังอุตส่าห์ออกอีกนะอ่ะแล้วตอนนี้เอาพี่แหลมพี่แหลมมายังไงไปยังไงแล้วทำไมทุเรียนมีปัญหาอะไรพี่แหลมถึงมาแนะนำคะเนี่ย
อ๋อ ก็จริงๆแล้วอ่าเขาคุณอัญชันครับผมเนี่ยก็เป็นสนิทกันแหละ
ค่ะ
ก็มาแนะนำครั้งแรกเขาก็เขาก็ซื้อไว้ใช้อะแหละแต่ทีนี้พอเขาใช้ระยะหนึ่งเราโปรไปขยายธุรกิจสะเพลินลืมเขา
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ลืมไปเป็นปี
ว้า
ไม่ใช่ลืมวันสองวัน ทีนี้พอนึกได้คนนู้นคนนี้เขาใช้กันก็เลยหวนกลับมาก็เลยมาอธิบายปุ๊บก็หาจัดโปรให้เขาใช้เลย น้องเขาก็ใช้ทั้งสามีเขาก็เชื่ออ่าปีแรกก็ยังไม่ได้ไม่ได้ที่ว่าลมแรงด้วยก็ยังได้มาประมาณเท่าไหร่สามแสนได้ไหม
อืม
อ่าแค่สามแสนอ่า
อ่า
อ๋ออันนี้คือต้นที่
ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่นิดเดียวตรง
อายุ
อ่า
ที่ที่อายุเท่า
นั้นอ่ะอ่าอ่า
ครับผม
ไหร่นะ อันนั้นเจ็ดปี
ใช่
ฮะ
อ๋อ จะมีอยู่กี่ต้นคะเนี่ย
ตรงนั้นมีไม่มากอะ
มีแค่
มีประมาณสิบ
สาม
ไม่เยอะ
กว่าต้นเนาะ
<laughs> ไม่เยอะ
ไม่เยอะ
อ๋อ
อ่า
ครับผม
ก็คืออันนั้นก็คือมีผลผลิตอยู่แล้ว
มีละเรามีเยอะด้วย
อ๋อ แล้วต้นหนึ่งกี่ลูกคะ อันนั้น อันนั้นผลผลิตตรงนั้นอะ
ปีที่แล้วเอาไว้เท่าไหร่
เจ็ดเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบลูก
โอ้
เออ
เจ็ดสิบลูกแต่ก็
อ่า
ครับผม
สิบกว่าต้นเหมือนกันนะ
อ่า
ใช่
สิบกว่าต้น โอ้ก็เยอะอยู่นะ
เยอะทีนี้แฟนเขาบอกว่าเฮ้ยพี่แหลมเขาว่าปีนี้สงสัยผมไม่ได้ลูกแล้วเพราะปีที่แล้วมันเยอะมาก
อ๋อ
บอกก็ไม่ต้องกังวล
คืออะไรนะเขาเรียกอะไรนะความเชื่อเดิมๆเนาะว่าถ้าปีนี้ดกปีหน้าจะไม่ดกอะไรอย่างนี้ใช่
อ่า จะไม่ดก
ค่ะ
ไหมคะอ๋อ
อ่าคือดีอ่าดกปีไม่ดกปี
อ่าดกปีไม่ดกปี
ฮะทีนี้ผมบอกว่าฉีดปกติลงดินฉีดใบฉีดต้นใส่ปุ๋ยทางดินเธอทำตลอด
ค่ะ อ่า
มันก็มันก็ออกมาเขาว่าเออก็คิดว่าไม่ได้ลูกก็ได้มาอีกเยอะ
อ่าคือปล่อยธรรมชาติเหมือนกัน
ใช่
ปล่อย
ใช่ไหมคะ ก็คือ
ใช่ใช่
ฮะ
ฉีดแบบเนี้ย
เหมือนกัน
แล้วถึงเวลาเขาก็ออกเอง
ใช่โอเคค่ะ
ออกดอกเองด้วย
แต่ศูนย์นี้เขาจะมีวินัยดีตรงที่ว่าเขาฉีดเขาจะใช้ทุกครั้งแล้วก็ไม่ไม่เกินไม่เกินกำหนดมากถ้าไม่ติดภารกิจอะไรเนี่ยไม่เกินสิบวันครั้ง
อ๋อ อ๋อ ไม่เกินสิบวันแล้วช่วงมีลูกงี้ล่ะคะเขาฉีด
ฮะ ครับผม
ก็ยังสิบอยู่นะ
เพราะ
อ๋อก็ยังไม่ลดเลยลาลงมา
เพราะว่าก็เออ
เพราะว่าทำสองคนไงไม่มีใครช่วย
แค่สองคนเออ
อ๋อ
ฮะ
เขาเข้ามาตอนแรกเป็นอย่างนี้ไหมพี่แหลมเข้ามาเข้ามาเห็น
อ่าเข้ามาที่แรกถามว่าสวยไหมมันก็สวยในสายตาของเขาแต่ในสาย
อ่า อ๋อสวย
ในสายตาของเราเนี่ย
อ๋อสวยในสายตาของเขาใช่ไหม
อ่าในสายตาของเราใบมันไม่มันใบมันไม่ยาว
อืม
แล้วมันพุ่มมันก็ไม่สวยอ่า
อืมอืมอืม
พอมาใช้ของเราโอ้ยตอนตอนที่ยังไม่เป็นลูกเนี่ยเข้ามานี่โอ้ยใบงี้ยาวเป็นหางกระรอกเลย
อืม
สวยมาก
อันนี้มีกี่รุ่นคะเนี่ย
ก็น่าจะมีสองรุ่นรวมๆกันเออ
ต้นหนึ่ง สักสองรุ่น
อ่า
สองสองรุ่น
ดูนะฮะดูความสม
แต่ก็ดก อันนี้ก็คือดก
ดู
อันนี้ก็หลายสิบแล้วค่ะเนี่ยหกสิบได้แล้วมั้งห้าหกสิบ
อันอันนี้ ท่านสมาชิกอย่าอย่า
เออ
นับ
สงสัยนะ
น่าจะ
นับเท่าไหร่
มันไม่ใช่การยาวนะหมอนทองนะ
น่าจะ
ค่ะหมอน
น่าจะถึงหกสิบ
ค่ะ
อืม
เอออันนี้ก็หลายสิบแล้วค่ะเนาะประมาณห้าหกสิบลูกได้
อ่า
น่ะ
เอ๊ะ
อันนี้คือยังไม่สี่ปีเต็ม
เนี่ยเห็นตะกี้เราเดินขึ้นมาเห็นมีมีส้มด้วย <laughs> อย่างชั้น
อ๋อ
มีส้ม
ฮะ
อันนี้คือผลพลอยได้นะ
เออคนไปได้
ฮะก็
แต่ว่าอ่าตอนนี้แตกใบอ่อนละช่วงที่รัดอ่อนนะคะแล้วเราก็มีลูกด้วยอะค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ย ส่วนใหญ่จะจะมีปัญหาในเรื่องนี้เนาะเกษตรกร
ใช่ร่วง
ช่วงที่มันยังไงก็หนีไม่พ้นใช่ไหมคะช่วงที่รัดอ่อนกัน อันที่ที่นี่เป็นยังไงบ้างคะในช่วงของการรัดอ่อน
ก็เป็นแล้วก็ได้ฉีดฉีดก็รู้สึกว่าเขาจะหลุดการลดการหลุดร่วง
ลดการหลุดร่วงด้วยใช่ไหมคะ
อ่าอ่า
อืม
จากที่สังเกต
ใช่ค่ะ
อ๋อ ก็คือว่าเราก็ฉีดของเราปกตินี่แหละ
ค่ะ
ยอดอ่อนก็แตกไปรัดไป แต่ว่าลูกก็คงยังอยู่
ค่ะ
แล้วที่สำคัญก็คือดูนะคะ กิ่งหนึ่งเนี่ย มีประมาณ หก ลูกเจ็ดลูกอะไรเงี้ยค่ะ แต่ละกิ่งแต่ละก้าน ซึ่งจริง ๆ แล้วอายุเขาก็ยังต้องถือว่าเขายังน้อยอยู่เนาะยังสาว
ค่ะยังน้อย
ยังสาวๆเพิ่งแตกเนื้อสาวเนาะค่ะ
<laughs>
อ่ายังเก็บเก็บลูกไว้ได้เยอะมาก อันนี้แล้วไม่ห่วงไม่กลัวไม่กังวลเลยใช่ไหมคะว่า อายุขนาดนี้ปกติปีแรกเขาบอกว่าไงนะเขาบอกเขาจะต้องเก็บไว้ไม่เยอะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
กลัวต้นโทรมบ้างอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
แต่อันนี้คือไว้เยอะทำไมถึงกล้าไว้อ่ะเออทำไมปีแรกถึงกล้าไว้อ่ะ
ปีปีแรกก็ไว้เยอะเลย
ค่ะก็เดี๋ยวตัดลูกเสร็จก็กะว่าจะลองราดดินดูก็คิดว่าคิดว่าเขาจะมา
อ๋อก็คิดว่าฟื้นอ่า
ใช่ค่ะ
คิดว่าเอาอยู่
ค่ะ
อ่าก็คิดว่าเอาอยู่
อืม
แล้วตอนนี้ในเรื่องของเมื่อก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้ของเราเนี่ย ผลิตภัณฑ์ที่เราเคยใช้มาเกี่ยวกับการทำสวนที่ที่เราถูกสอนมาเราถูกเอ่อเรามีประสบการณ์มาหรือเขาบอกต่อๆกันมาอย่างเงี้ยค่ะเขาเราใช้อะไรมาบ้างคะเมื่อก่อนเนี่ย
ก็ก็จะติดเคมีค่ะ <laughs> อ่า
อ๋อ แล้วหลายตัวไหมคะในการใช้ที่ผ่านมา
ก็หลายตัวอยู่ก็ไม่ต่ำจากห้าอย่างหกอย่าง
อ๋ออันนี้คือไม่ต่ำจากห้าหกอย่างก็มีพวก
โอ้โห อืม
ก็ยาจับใบเชื้อราฮอร์โมน
อ่า
อืม
อ๋อ
อืม
แคลเซียมโบรอนแล้วแต่เนาะที่เขาจะจัดมาให้ใช่ไหมคะ
<laughs> อ่าอ่า ค่ะ
อ่าอันนั้นเราก็ใช้มาแต่พอณวันเนี้ย เราใช้อะไรบ้างคะณวันนี้พอมารู้จักคู่หูแล้ว
ก็เราแค่เวลาฉีดก็แค่มีส่วนผสมของไอ้ ไอ้ยาฆ่าแมลงอ่ะ
อ๋อ
อืม
ใส่ไปแค่นั้น
ก็คือใช้ชุดนี้
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
แล้วก็น้ำยังหนึ่งหนึ่งพันลิตรไหมคะตอนนี้
ยังยัง
หรือว่ายังหกร้อยอยู่
ยังเหมือนเดิมเหมือนเดิม
หกร้อยอยู่
ผสมเหมือนเดิม
อ๋อ อ๋อน้ำก็ยังหกร้อยอยู่
ยังหกร้อยอยู่
อันนี้ยังไม่สงสัยเลยว่าลูกอยู่ลูกยัง
อืม
มิน่าเราอะทำไมเราคำนวณเราอะยังไม่หมดหมดก่อนทุกที
อยู่ เออ อ๋อเหรอก็ยังใช้หกร้อยอยู่อ่าคือน้ำหกร้อยต่อหนึ่ง
<chuckles> ครับผม
ใช่
ชุดอยู่นะคะก็คือ
ใช่
แต่พวกนั้นก็ลดลงไปใช่ไหม
แล้วก็สิบวันสิบวันด้วย
ใช่บางครั้งก็มีเกินบ้างเล็กน้อย <laughs>
โอ้ อ๋อแล้วก็ใช้ยาฆ่าแมลงอย่างเดียว
ใช่แต่ก็ไม่ได้ใส่ทุกครั้ง
อ่า
อ๋อ
อ๋อลดลงด้วยแล้ว
นานๆทีใช่ค่ะ
อ๋อ
ปุ๋ยลดลงไหมคะจากที่เราเคยใส่นะคะในอดีตเนี่ยก่อนที่จะใช้คู่หู
ที่
อืม
เราใส่เท่าไหร่คะใส่เยอะไหมคะ
อืมตอนนี้ก็ลดลงจากที่เราใส่แบบเต็มขันเป็นกิโลเงี้ยลดมาครึ่งนึง
อ่า อ๋อก็เหลือครึ่ง
อ๋อ
อ่าอ่า
กิโล
อืม
อ๋อ
อ่า
จากที่เคยใส่หนึ่งกิโลก็เหลือครึ่งกิโลก็แสดงว่าลดลง
ค่ะ
แล้วตอนนี้พอเรา
อืม
อ่ะตอนแรกเลยเห็นพี่แหลมบอกว่าใบอะดีอยู่แล้วในสายตาของของพี่ชันเนาะ
อืมอืม
ของพี่อันเนี่ยก็คือดีอยู่แล้ว
ฮะ
ตอนนี้พอใช้คู่หูแล้วพี่อันว่ามันแตกต่างกันไหมคะหรือมันมันดีขึ้นหรือว่า
ก็
เหมือนเดิมหรือมันยังไงบ้าง
ดีตรงที่ว่าใบรู้สึกว่าหนา
อ่ะฮะ
ใบหนาขึ้นใหญ่ใหญ่ใหญ่มาอีกนิดนึง
อืม
อ๋อใหญ่กว่าเดิม
อืม
<laughs> แต่
อืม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 
แล้วก็ใบหนาขึ้น
ไม่ไม่ไม่ค่อยทิ้งใบความแตกต่างอ่ะอ่า
อ๋อคือไม่
อ๋อ
ใช่ไม่
ทิ้งใบด้วย
อืม
ทิ้งใบอ่า
แล้วก็ถ้าเราดูแล้วเนี่ยคือใบมันใหญ่
อืม
ใบมันหนา
อืม
แล้วสีมันเป็นยังไงคะ
สีมัน
ก็เข้มกว่าเดิมเนอะ
อ่า
อ่า
ปกติจะเป็นสีคล้ายๆตองอ่อน
อ่า เหรอ
อ่าอ่าอ่าลักษณะมันจะเป็นสี
อ๋อ
อ่า
ตองอ่อนแบบนี้
อ่า
อือฮะ
อ่าครับผม
ตอนนี้ก็ออกเป็นเขียว
อืม
เนาะแล้วก็ใบมันด้วยใบหนาอันนี้ก็คือข้อดีหลังจากที่เราสังเกตเห็นได้
ใช่ ค่ะ
จากการที่เราใช้ผลิตภัณฑ์แล้วในส่วนของการลดต้นทุนนี่คือก็ลด
ก็ลดลงอะจ้ะ
ในส่วนที่การใช้น้อยลงเนาะ
อ่าอ่า
<clears throat> แล้วตอนนี้ในส่วนของลูกที่เห็นก็คือไม่ร่วง
ใช่
ถึงในต้นมีรวมหลายๆรุ่นกันก็ไม่ถีบกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ <laughs>
ไม่ถีบไม่หลุดไม่ร่วงเลย
ไม่ไม่จ้ะไม่จ้ะ
อืม แต่ว่าต้นสี่ปีอะค่ะ ที่เราเดินดูอยู่เมื่อกี้ที่เราสำรวจนะคะ
อืม
ก็คือต้นเขาใหญ่นะ
อืม
ต้นเขารู้สึกว่าสมบูรณ์แล้วก็แข็งแรง
ค่ะ
เนาะ แต่ว่ามีประมาณสักห้าสิบต้นค่ะ แต่ห้าสิบต้นนี้ก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะ
อ่า อืม
เป็นจำนวนเงินที่เยอะอยู่นะ
อืม
เพราะว่าต้นหนึ่งประมาณหกสิบลูก เจ็ดสิบลูกนะคะ
อืม
แล้วก็ช่วงราคาของทุเรียนด้วยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ งั้นพี่แหลมดีกว่า
ก็อยากจะถามความรู้สึกของอัญชันกับ
ค่ะ
ว่าหลังจากใช้คู่หูเวิลด์แพลนท์มาเนี่ยมันรู้สึกว่ายุ่งยากไหมในการฉีดพ่น
อืม
อ๋อมันไม่ยุ่งยากเลย
ไม่ยุ่งยากเลย
<laughs> จากที่ผสมแบบนานมากแฟนบ่นเลย
เหรอ คือต้องใส่หลายตัวจัดแล้วก็
<laughs>
<laughs>
วุ่นวายมากเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่า
อ๋อ
และทุกครั้งที่ฉีดพ่นนี่ก็ใส่ทุกครั้งใช่ไหม
ทุกครั้งอะค่ะ
อ่า
อ่า
อ๋อ
ก็ความมั่นใจคำยืนยันของเกษตรกรว่า คู่หูมหัศจรรย์นั้นใช้แล้วลดต้นทุน ผลผลิตเพิ่มนะ
อืม
ปลอดสารพิษ ทำให้สุขภาพจิตเราดีด้วยแล้วก็ได้ผลผลิตที่เยอะขึ้นนะฮะและปลอดภัย
อืม
แต่ทีนี้ผมอยากจะฝากคุณอัญชันว่าให้บอก เพื่อนพี่น้องที่ มีโอกาสได้ดูคลิปนี้สมาชิกหรือว่าคนภายนอกว่า อยากได้รับความยืนยันจากเกษตรกรว่า ใช้แล้วดีอย่างไร
อ่า
ก็อยากให้เพื่อนๆลอง ใช้ดูความแตกต่างก็คือเมื่อก่อนฉีด คือชอบเป็นเรียกไม้ฝาดอะยอดเขาอะ ข้างบ้านมีแต่เรียกเลยยอดไม้ฝาดอะ
อ๋อ อ๋อเดิมเดิมทีเนี่ยเป็นยอดไม้ขวาดใช่ไหมคะ
ใช่ เออชอบเป็นแบบนั้น
อ๋อ
หลังจากใช้ก็ ก็หาย
อืม
อ๋อ
อืม
<laughs> ยอดเต็มขึ้น
อ่า
ค่ะ แล้ว แล้วในส่วนของดินเนี่ยสังเกตเห็นไหมคะว่าดินมันเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ใช้แล้ว ดินมันดีขึ้นไหมคะ หรือ การจากการฉีดพ่น
ก็ ฉีดลงดินก็รู้สึกว่าดินเขาฟูๆนิ่มๆ
อ๋อ
อ่า
อ่าเวลา
อ๋อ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 
จาก จากเดิม
ชักหญ้าดูบ่อยๆจะไม่แข็ง
อ๋อหญ้า
อืม
<laughs>
ดึงได้ว่างั้นอ่าก็คือสังเกตจากการ
ใช่อ่าเพราะชอบชักหญ้าเล่น
อ๋อ
อ่า
เวลาเราถอนหญ้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ฮ่าฮ่า
อ่า
เราก็เลยสังเกตว่าดินมัน มันฟู
อ่า
คือหญ้ามันถอนง่ายขึ้น
เพราะ
ใช่ไส้เดือนมีเพราะว่าเจอ
เพราะดิน อืม
อ๋อ อ๋อ
<laughs> เวลา
เจอไส้เดือน
เพราะดินตรงเนี้ยมันมันใช้ดินที่ขุดบ่อเอามาถม
ถอนก็เจอไส้เดือนอ่า อืม อ่า
สารอาหารก็เลยน้อยลง
อ๋อ อ่า
สารอาหารแทบ
เห็นเป็นหินหินเยอะเลยนี่พี่
ไม่เหลือเลย
หิน
เป็นหินอ๋อมัน
แต่
หินก้นบ่อจ้ะ
เป็นหิน
ทีนี้เวิลด์แพลนท์ไคโตซานของเราเนี่ยพอลงไปที่พื้นดินเนี่ยมันมันเหมือนมันไปไปผสมให้ดินตัวเนี้ยมีปุ๋ย
อ๋อ อือฮึ
มีชีวิตชีวาเพิ่มขึ้น
อืม
อืม
ก็เลยอยากอยากจะฝาก
อืม
สมาชิกและคนที่อยู่ในเครือข่ายหรือท่าน คนภายนอกที่ได้ดูเฟซดูไลน์นะฮะหันมาใช้คู่หูมหัศจรรย์ของเราเถอะครับ คุณได้ผลผลิตเพิ่มแน่นอนและก็ลดต้นทุนอย่างเห็นได้ชัด จากวันนี้ คำยืนยันของเกษตรกรทั้งหลายแหล่ที่ใช้เนี่ยเขาบอกลดได้ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าใช้จ่าย
อืม
ต่อปี
อืม
ครับผม ลดแล้วผลผลิตต้องเพิ่มถ้าลดแล้วมันผลผลิตน้อยก็มันก็ไม่มีประโยชน์
อืม
ครับผมก็อยากจะฝากตรงนี้นะครับ
ค่ะ แต่ที่แน่ๆคือตอนนี้ที่เห็นชัดๆเลยคือต้นทุนลดลงไปแล้วแน่นอน
ใช่ค่ะตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มใช้สองปีก็ลดไปประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ ลดไปประมาณ
โอ้โห
สามสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
ครับ อืม
เดี๋ยวไว้ถ้าใช้ได้ใช้หญิงเกษตรด้วยเนาะ
อืมอืม
ก็จะลดลงไปอีก
อ่า
อ่า แล้วก็ สภาพก็จะดีกว่านี้อีกเยอะเลย ต้นก็จะดีกว่านี้ ดินก็จะดีกว่านี้เนาะ
เดี๋ยวยังไงตัดผลผลิตเสร็จแล้วปีนี้ผมก็จะให้ท่านสมาชิกทั้งหลายแหล่ได้ ใช้หญิงเกษตรต่อเนื่องเพราะ ตอนนี้เราต้องเข้าใจว่าปุ๋ยยาเคมีอะไรทุกอย่างขึ้นราคากันโอ้โห แต่ของเราเนี่ยไม่สูงเลยและต้นทุนก็ไม่มากนะครับ
อ่าตอนนี้อ่าพี่อันมั่นใจแค่ไหนคะมั่นใจให้เปอร์เซ็นต์นิดนึงก็ได้
ก็ <laughs> ก็ก็ค่อนข้างอะนะแล้วก็
อ่า อืม
แปดสิบอะ
อ่าแปด
อืม
ประมาณแปดสิบอ่า
สิบไปแล้วนะคะ
อืม
จากที่เห็นเนาะ
อ่าเขาเพิ่งใช้อ่า
ตอนนี้ก็ต้องรอผล
อืม
อ่า
อีกอะไรอย่างนี้นะ
รอ
อ่า
คะ
ปีนี้คาดว่า
อ่า
ผลผลิตมวลรวมเนี่ยที่ลองคำนวณคำนวณสำราญก็คำนวณไว้ประมาณสักเท่าไหร่
โอ้ย <laughs>
อ่าประมาณสักครึ่งล้านได้ไหม
โอ้ยประมาณนั้น <laughs>
อ่า อ่าพี่แหลมคำนวณให้นะ
อ๋อ
อ่า ถ้าราคาไม่ปีถ้าราคาไม่ตกต่ำจนเหลือเกินแล้วก็ ไม่มีภัยธรรมชาติทำอะไรนะ
อืม
อืม
ก็น่าจะเป็นหลักสิบอะ
อ๋อ
<laughs>
คือฝั่งนู้นเนี่ยปีที่แล้วได้เท่าไหร่คะปีที่แล้ว
ก็เนี่ยที่ได้สามแสนนะก็ไม่เยอะ <laughs>
อ๋อสามแสนคือที่ว่าสิบกว่าต้นเนาะที่ว่าอายุเจ็ดปี
ใช่
อ่ะ
ยี่สิบยี่สิบประมาณสามสิบหลังนี้ด้วยอ่า
อ๋อสามสิบก็คือได้ประมาณสัก
<laughs>
สามแสนกว่าบาท
อ่าสามแสน
ปีแรกเลย
อ๋อแต่ปีนี้ก็คือทางนู้นก็ออกลูกก็ดกเหมือนเดิม
<laughs> เหมือนเดิม
และแถมยัง
อ่า
สี่ปีนี่ออกอีก
อ่า
อ่าก็อาจจะเป็นไปได้ใช่ไหมคะอ่า
อ่าเพราะว่าในสายตาผมนะ คือน้ำหนักมันได้อยู่แล้วผมประมาณการไว้ที่สิบตัน
อ๋อค่ะ
สองแปลงรวมกันต้องได้นะถ้าไม่มีอุบัติเหตุซะก่อน
ค่ะ อ่า อ่าแต่ว่าที่นี่คือลมเห็นว่าลมแรงมากเลยใช่ไหมคะ
เพราะ อ่ามันมาเป็นช่องเลยมาแล้วม้วนต้นทุเรียนขาดเลย
อ๋อเมื่อกี้ยังเห็นสภาพอยู่ใช่ไหมคะ
อืม ใช่
<laughs> นั่นแหละ
โอ้อันนั้นคือเรียบร้อยเลย
อ่า
ขาดไปห้าต้นเลยปีที่แล้ว
หมดไปเลยขาดขาดบิดขาดเลย
โอ้ โอ้โห
มันขนาดนั้นมันไม่ใช่ล้มเอ็นนะล้มเอ็นเรายังค้ำเอาได้มันมามันหมุนเกลียวขาดเลย
อ่าฮะ ม้วนเป็นลมเป็นม้วนเลยใช่ไหมคะอ่า
ฮะที่นี่ล้มแรงมาก
ก็ยังไงก็ตามปีนี้ก็ขอให้ปลอดภัยเนาะขอให้รอดปลอดภัย
อืม
นะคะแล้วก็ได้ผลผลิตตามเป้าหมายนะคะ
<laughs> ค่ะ
อืม
ขอบคุณพี่อัญชันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ที่อนุญาตให้พวกเราเข้ามา
ค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ถ่ายทำ
ค่ะ
ครับ
นะฮะ
เป็นไม่เป็นไร
เพราะว่า เทปนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเกษตรกรโดยเฉพาะชาวสวนทุเรียนทั่วประเทศเลยนะเขาก็จะได้ดูเขาจะได้พัฒนาการตั้งแต่เริ่มต้นเลย
อืม
อืม
นะครับแล้วก็ เคล็ดลับนะครับก่อนจากกันก็คือว่า ใช้อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมออันนี้จะบอกเป็นประจำนะครับใช้อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอท่านจะเห็นผลชัดเจนและแตกต่างนะช่วงนี้ก็ขอเชิญชวนเกษตรกรทั่วประเทศมาช่วยกันลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปน เพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนแล้วก็คอยติดตามผลงานของคู่หูมหัศจรรย์กับหญิงเกษตรนะเราจะนำเสนอทุกท่านเป็นระยะระยะนะครับช่วงนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
เวิร์แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวย
หญิงเกษตร ให้แล้วดีให้เรารวย รวยปลดหนี้
เย้